แต่งให้ดูทะมัดทะแมง ดูสง่า ดังที่ท่านเห็นในตอนนี้ล่ะค่ะ คทากรไม้หนึ่งคือ เด็กชายกฤตเมธสมศักดิ์ คทากรขนาบข้าง เด็กหญิงพันนรสมณีสม และเด็กหญิงนลินา มานะสมบูรณ์พันธ์ ต่อด้วย ผู้ถือป้ายประจำโรงเรียน เด็กชายทีจุธาสุวรรณพฤกษ์และเด็กหญิงสายสอนทรงประจักษ์กุล มาในชุดย่าหยาพื้นเมือง ตามด้วย ธงโรงเรียน เด็กชายกวิทบุญยเวศ ขนาบข้างธงโรงเรียน เด็กหญิงธีรดาเรืองรอง และเด็กหญิงธีรตาเรืองรอง ตามด้วย ป้ายคำขวัญโรงเรียน การเรียนดีกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม ผู้ถือป้าย เด็กชายการตันติพิริยาภรณ์และเด็กหญิงกวิศราแสวงวิทย์ ตามด้วยขบวนริ้วธงชาติ ธงในหลวงพระราชินี ป้ายทรงพระเจริญ พานพุ่ม ฉัตรเงิน ฉัตรทอง และอัญเชิญ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้อัญเชิญ เด็กชายกันทีภพเที่ยมการ และเด็กหญิงนิรัมพาเกริกฤทธิ์ค่ะ ขบวนถัดมา คทากรไม้สอง เด็กชายกสิดิตสุวรรณพาหุ คทากรขาภาค คทากรขนาบข้าง เด็กหญิงอภิญญาวิเศษเกษม และเด็กหญิงรินรดาสิทธิตัน ตามด้วยป้ายคำกลอน แม้ชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร ตามด้วยขบวนวีรชนคนกล้า
ป้ายลงหน่อยครับ ครูโต้งบอกให้ป้ายถือลงหน่อย
ผู้ถือป้าย เด็กชายพุทธิพงษ์พรหมนะ และเด็กหญิงชาธินีจิรวิสิทธาพรค่ะ
สวยลูกเดินสวย
ตามด้วยขบวนงามอย่างไทย งามอย่างนางในวรรณคดี ผู้ถือป้าย เด็กชายอดิราจันทรวัฒน์และเด็กหญิงสุภานันท์ขันติพงศ์
หมุนป้ายค่ะ มโนรา
และเราขอต้อนรับสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งมีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศประกอบด้วย กัมพูชา ไทย บรูไน พม่า ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ขบวนปิดของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตปีนี้ และถือเป็นขบวนที่อลังการงดงามตระการตา คือขบวนแห่ประเพณีแต่งงาน
เจ้าสาว เจ้าสาวเจ้าสาวค่ะ เจ้าสาว
ป่าบา
bye bye เร็ว
แสดงออกถึงวัฒนธรรมชาวเพอรานากัน นำขบวนโดยคู่บ่าวสาว ตามด้วยเพื่อนๆ ซึ่งเรา